วันนี้เรามาพบกับช่องสตาร์วอลเบสกันนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นสองชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวสองเล่นของชิ้นที่เป็นปืนนะครับผมเดี๋ยวเราไป หาก่อนนะครับผมที่เป็นปืนนะครับกี่ชิ้นก็ได้นะครับ ที่เรามีอยู่ในห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปหาก่อน ตอนนี้นะครับเราก็มาอีกทีนึงครับ ผมไปหาได้แค่สามชิ้นนะครับผม เนี่ยสามชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดูอันแรกครับ ปืนนี้นะครับผมมันจะให้เราใส่ลูกลูกกลมๆอะครับ เป็นสี เออสาวขาวอะครับ แล้วเราก็จะยิงออกจากตรงนี้ได้เลยเนี่ยเนี่ยนี่นะครับผมตรงเนี้ยป่งป่งนะครับผมมันก็จะยิงได้เลยนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ มันต้องใส่ลูกกระสุนนะครับที่เป็น แบบลูกกระสุน มันมีลูกกระสุนของมันนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ กดไม่ได้แล้วนะครับผม ต้องใส่ลูกกระสุนแล้วมันก็จะกดได้นะครับ อันต่อไปคืออันนี้นะครับผม อันนี้ไม่ได้ใส่ลูกกระสุนอะไรทั้งอย่างทั้งสิ้นเลยนะครับ อันนี้คือ ยิงปกตินะครับผม ตอนนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย